แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาชุดที่ 3 นะครับ ข้อ 21 ปัจจุบันอกคสวิสามัญมีจำนวนกี่คณะกไก่ 11 คณะขอไข่ 9 คณะคอควาย 5 คณะงองู 3 คณะ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ มี 3 คณะนะฮะ ข้อ 22 ข้อใดไม่ใช่อกคสวิสามัญกไก่อกคสวิสามัญเกี่ยวกับการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ขอไข่อกคสวิสามัญเกี่ยวกับวินัยและการออกจากราชการคอควายอกคสวิสามัญเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษางองูอกคสวิสามัญเกี่ยวกับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับอกคสวิสามัญเกี่ยวกับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่ใช่อกคสวิสามัญนะครับ ข้อ 23 ใครมีหน้าที่จัดทำทะเบียนประวัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษากไก่ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอไข่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอควาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารบุคคลงองู หัวหน้างานที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ ผู้ที่จัดทำทะเบียนประวัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาก็คือ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ข้อ 24 ข้อใดไม่ใช่อำนาจและหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2547 กไก่ ควบคุมดูแลการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา ขอไข่ พิจารณาเสนอความดีความชอบ คอควาย จัดทำมาตรฐานภาระงาน งองู รายงานคุณภาพสถานศึกษาต่อคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ รายงานคุณภาพสถานศึกษาต่อคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาข้อนี้ไม่ถูกนะครับ ที่ถูกต้องก็คือต้องรายงานการปฏิบัติงานประจำปีต่อคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ข้อ 25 ผู้ซึ่งจะเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นั้น ต้องมีอายุเท่าใด ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2547 กไก่ อายุ 18 ปีบริบูรณ์ ขอไข่ อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ คอควาย อายุ 20 ปีบริบูรณ์ งองู อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อ 26 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องกอไก่ เงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งไม่ถือเป็นเงินเดือน ขอไข่ ผู้ที่รับราชการครูต้องมีสัญชาติไทย คอควาย ผู้พิการสามารถเป็นครูได้ งองู วันเวลาทำงาน วันหยุดราชการ วันหยุดประจำปี ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนด เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ วันเวลาทำงาน วันหยุดราชการ วันหยุดประจำปี ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนด อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องเป็นไปตามที่กคศกำหนดนะครับ ข้อ 27 มาตรา 38 ขอไข่วงเล็บ 2 ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2547 หมายถึงข้อใดกอไก่ครูผู้ช่วย ขอไข่ครู คอควายผู้อำนวยการสถานศึกษา งองูรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ข้อ 28 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องกอไก่ครูชำนาญการพิเศษ ขอไข่ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ คอควายรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญพิเศษ งองูศึกษานิเทศเชี่ยวชาญพิเศษ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญพิเศษไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีเฉพาะเชี่ยวชาญนะครับ ไม่มีเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ข้อ 29 ข้อใดไม่เป็นตำแหน่งทางวิชาการตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2547 กไก่อาจารย์ ขอไข่รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ คอควายผู้ช่วยศาสตราจารย์ งองูศาสตราจารย์ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ไม่มีนะครับ มีแต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ข้อ 30 ข้อใดได้รับการบรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งครู ให้ผู้นั้นเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งใดเป็นเวลาเท่าใดกอไก่ตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นเวลา 1 ปี ขอไข่ตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นเวลา 2 ปี คอควายตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 2 ปี งองูตำแหน่งครูเป็นเวลา 6 เดือน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ เป็นเวลา 2 ปีนะฮะ แล้วพบกันในแนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ